หอยท้ายเภาเป็นเมนูอาหารทะเลประจำที่นักท่องเที่ยวต้องเรียกหาจากร้านอาหารจังหวัดสตูล เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูการท่องเที่ยว ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของหอยท้ายเภาที่รสชาติหวานคล้ายหอยเป๋าฮื้อ เนื้อนิ่ม แน่นเต็มฝา ปราศจากกลิ่นคาว สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง เช่น ลวกจิ้มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ผัดฉ่า อบโหระพา เป็นต้น นอกจากการบริโภคในพื้นที่แล้ว ยังเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีน มาเลเซีย สิงคโปร์ โดยจำหน่ายที่ราคากิโลกรัมละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท หอยท้ายเภาเป็นหอยสองฝาขนาดใหญ่ มีความยาวประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร รูปร่างเป็นสามเหลี่ยม ท้ายงอนขึ้น คล้ายท้ายเรือสำเภา ชาวบ้านในบางท้องถิ่นจึงเรียกกันว่า หอยท้ายเภา หรือหอยท้ายสำเภา เปลือกด้านนอกมีสีเขียวเหลือง เปลือกด้านในมีส่วนม่วงอ่อน ฝังตัวอยู่ใต้พื้นทรายปนโคลน โดยจะมีท่อน้ำซึ่งอยู่ตอนท้ายยื่นยาวขึ้นมาเหนือพื้นทราย เพื่อหายใจและกินอาหาร การเก็บหอยท้ายเภาสามารถทำได้สองช่วง คือ เดือนตุลาคมถึงธันวาคม และกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม แต่จะพบมากในช่วงเดือนธันวาคม และพบได้เฉพาะบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันเท่านั้น พื้นที่ที่พบมากที่สุดในจังหวัดสตูล คือ ตำบลแหลมสน อำเภอละงู ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลแหลมสน มีอาชีพทำประมงชายฝั่งเป็นหลัก หลายครอบครัวยึดอาชีพงมหอย เนื่องจากสร้างรายได้วันละหลายร้อยบาท โดยใช้อุปกรณ์ในการหาหอยแบบพื้นบ้าน ได้แก่ แว่นดำน้ำ แกลลอนเปล่าสำหรับการลอยตัว และตะขอเหล็กโค้งแหลม เพื่องัดหอยขึ้นจากพื้นทรายซึ่งกระบวนการเหล่านี้ต้องใช้ประสบการณ์ความชำนาญ เพราะต้องใช้ความเร็วและให้น้ำขุ่นน้อยที่สุด ไม่เช่นนั้นจะทำให้มองไม่เห็นหอย ประกอบกับความชำนาญในการลอยตัวและดำน้ำ ซึ่งต้องดำลึกลงไปถึง สามถึงหก เมตร เพื่อเก็บหอยใต้ท้องทะเลขึ้นมาได้ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ตัว เมื่อหอยท้ายเภาเป็นที่ต้องการของตลาดสูง และด้วยราคาที่จูงใจ จึงมีการหาหอยเพื่อนำไปจำหน่ายเป็นจำนวนมาก จนทำให้จำนวนหอยท้ายเภาเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเพื่อให้หอยท้ายเภาเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างยั่งยืน จึงมีการรณรงค์ให้ชาวบ้านเลือกเก็บเฉพาะหอยที่มีขนาดใหญ่ หรือขนาด สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวต่อกิโลกรัมเท่านั้น และห้ามใช้อุปกรณ์ที่ทำให้สามารถดำน้ำได้นานขึ้น เพื่อเป็นการช่วยอนุรักษ์พันธุ์หอยท้ายเภาให้อยู่คู่กับทะเลสตูลต่อไป หอยท้ายเภา จากวิถีชีวิตพื้นบ้าน สู่อาหารจานเด็ดที่ทุกคนเรียกหา